ทั้งหมู่เหล่าชั้นภูมิลูกทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 เชิญเลยอย่านิ่งถ้านิ่งแล้วเดี๋ยวธาตุมันอั้นไม่ดี ไม่ต้องรีบร้อนใดค่อยๆไป อะไรๆก็ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่างดับล้างไปเลย เนื้อหาดับล้างไปเลยลูก ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างด้วย เดี๋ยวมันจะดับล้างกันไปนิโรธล้างกันไปเรียกว่าดับล้างกันไป แบบเปิดกว้างเต็มที่ด้วยนะ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตจะทำมาเป็นคับแคบอยู่แค่นี้แค่นั้นอยู่ไม่ได้ ยิ่งคับแคบก็ยิ่งอึดอัดขัดเคือง แค่อะไรก็คาอยู่ตรงแค่ ดอกบัวบานทิ้งบานลูกไม่ใช่แค่บาน มันจึงค่อยเป็นหมากเป็นผล ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่แหละเรียกว่าทั้งดับและดับล้าง ทั้งตัดและตัดช่วย อย่าแค่นิ่งในนิ่งอย่าแค่เฉยในเฉย มันแค่ประโยชน์ตนแต่มันยังไม่ถึงประโยชน์สังสารวัฏเลย ประโยชน์สังสารวัฏต้องเลยนิ่งไปอีกลูกเลยอุเบกขาเลยเฉยไปอีกเลยนิ่งไปอีกสิ่งที่ไม่มีขอบเขต ไม่กันแบบไม่มีขอบเขต เอาให้เต็มที่ไว้ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันก็ต้องเปิดยิ่งกว่าเปิดลูก ดำริเรื่อยๆ อะไรๆก็ไม่มีขอบเขตไปเลยสิ ไม่กันแบบไม่มีขอบเขตนั่นแหละไม่ก็คือไม่มีขอบเขตนั่นแหละ มองไปตรงไหนก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน โลก
Không cả không cả không không.
มองไปตรงไหนก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย
Nhìn đến chỗ nào thì cũng không cả không cả không không cùng nhau.
กัน เป็นแบบไม่มีขอบเข
Và theo cách không có giới hạn.
ต เดี๋ยวมันก็ไปดับล้างช่วยคลายช่วยหลุดช่วยไปเอง
Thì nó sẽ đi dập tắt được, giải tỏa giúp, giải thoát giúp tự động.
อย่าไปแค่มองนิ่ง มองเฉย
Đừng chỉ có ngồi đấy nhìn tĩnh lặng.
นะมันจะแค่วิชาสะกดจิตมันจะไม่ดีเท่า
Nó vẫn đang còn là chuyên đề thôi miên tâm, không có lợi ích,
ไหร่ เดี๋ยวมันจะอั้น ลูกมันจะอั้น
vẫn còn nghẽn, nghẽn.
มันไม่ใช่การสะกดมัน คลายทิ้งคลาย
Nó không phải là cái chỉ thôi miên, giải tỏa,
ไม่ใช่ตูมทรงตูมไม่ใช่บานทรง บานอันนี้มันบานทิ้ง
Nó không phải nụ duy trì nụ, nở duy trì nở, nó không phải là nở duy
ตูม บานทิ้งบาน
nở bỏ nở.
มันไม่ใช่นิ่งในนิ่ง ลูกไม่ใช่เฉยในเฉ
Nó không phải tĩnh lặng trong tĩnh lặng, nó không phải thờ ơ trong thờ ơ.
ย สิ่งที่ไม่มี ขอบเข ต
Thứ mà không có giới hạn.
มันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานั่น แหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่
Từ không cả không cả không không.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ ลูกมันจะคลาย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ออกคลายออก คลายออก
Nó giải tỏa ra, giải tỏa.
บานทิ้งบาน
Nở bỏ nở.
ถ้าไปทรงอยู่เนี่ย มันไม่บาน
Nếu mà đi duy trì thì nó không nở được.
ไม่มีขอบเขตทิ้งตัวไม่มี ขอบเขตเอง
Không có giới hạn, bỏ chính cái không có giới hạn.
ก็เหมือนกับบานทิ้งบานเองนั่นแหละลูก
Nó cũng là nở bỏ chính nở.
ไม่เลยนิ่งไปอีกเลย นิ่งเลยไม่นิ่งไป
Từ ngoài tĩnh lặng,
อีกเลย
từ ngoài tĩnh lặng không tĩnh lặng, từ ngoài thờ ơ không thờ ơ tiếp.
เฉยไม่เฉยไปอี ก ไม่มีขอบเขตทิ้งตัวไม่มีขอบเขตเอง
Không có giới hạn, bỏ chính cái không có giới hạn.
ไม่มีขอบเขตสละตัวไม่มี ขอบเขตเองลูก
Không có giới hạn, xả ly chính cái không có giới hạn.
บานทิ้งบาน
Nở bỏ nở.
จึงค่อยหลุดเป็นพ้นเป็น
Như thế thì giải thoát được, thoát được.
สภาวะไม่ติดสภาวะลักษณะไม่ติดลักษณะ
Trạng thái không dính mắc trạng
จิตไม่ติดจิต
đặc tính không dính mắc đặc tính, tâm không dính mắc tâm,
นิ่งไม่ติดนิ่ง เฉยไม่ติดเฉย
tĩnh lặng không dính mắc tĩnh lặng, thờ ơ không dính mắc thờ ơ,
สงบไม่ติดสงบไม่สงบก็ ไม่ติดในความไม่สงบเรียกว่า
bình an không bình an,
สภาวะไม่ติดสภาวะลูก
không dính mắc bình an, nó gọi là trạng thái xả ly trạng thái.
ไม่มีขอบเขตสละตัวไม่มี ขอบเขตเอ
Không có giới hạn, xả ly chính cái không có giới hạn.
ง ไม่มีขอบเขตทิ้งตัวไม่มีขอบเขตเอง
Không có giới hạn, bỏ chính cái không có giới hạn.
เรียกว่าบานทิ้งบาน
Nở bỏ nở.
บานหลุดจากความบานบาน พ้นจากความบาน
Nở giải thoát chính sự nở, nở thoát từ chính sự nở.
มัน จึงค่อยเป็นหมากเป็นผล ก่อสังสารวัฏ
Thế thì mới thành đài thành quả
นั่นคืออะไรเล่า
cho luân hồi.
มันจะเป็นเนื้อหานิโรธนิพพานเรียก ว่าดับล้างว่าง
Nó sẽ là cốt yếu của nirodh niết bàn, chống luân hồi, dập tắt được luân hồi.
ล้างสังสารวัฏ ไปด้วยกัน นั่นแหละผลที่มีต่อสังสารวัฏนั่น คือการดับล้างว่าง
Quả tới luân hồi
ล้างสังสารวัฏ
là sự dập tắt và chống không của luân hồi.
คลายช่วยหลุดช่วย สังสารวัฏนั่นแหละคือผล
Là giải giúp giải thoát. Đấy chính là quả.
ดำริไปด้วยถ้าไม่ ดำริเนี่ยมันจะจมปาก
Tác ý lên.
ลูกมันจะตกผลึก
Nếu không tác ý thì nó sẽ ngập ngụa.
นิ่งก็จะคาตรง นิ่งเฉยก็จะ
Tĩnh lặng thì mắc kẹt ở chỗ tĩnh lặng, thờ ơ thì mắc kẹt ở chỗ thờ ơ,
คาตรงเฉยแล้วมัน จะไม่ออก มันจะไม่ออก
nó không ra.
อะไรๆก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอาทุกสิ่งทุกอย่าง
Cái gì thì cũng không lấy, chính cái không lấy mọi thứ.
อะไรๆก็ไม่มัน ทั้งไม่ทั้งไม่
Cái gì thì cũng không cả không cả không không.
ไม่ อะไรๆก็ไม่แม้ กระทั่งตัวไม่เอง
Cái gì thì cũng không ngay cả chính cái không.
อะไรๆก็ไม่เอาแม้กระทั่ง ตัวไม่เอา
Cái gì
เองทุกสิ่งทุกอย่าง
thì cũng không lấy, chính cái không lấy mọi thứ.
เนี่ยมันจะกลายเป็นคลาย ช่วยหลุดช่วยกันไปเอง
Thì nó sẽ trở thành là giải giúp giải thoát giúp nhau tự động.
นี่มันยิ่งกว่าเมตตาอีกมัน จบเป็น
Đây còn hơn cả tâm từ.
เปิดกว้างๆเอาไว้ ลูกดอกบัวมันก็ต้องบาน
Mở rộng rộng ra,
ออก
bông hoa sen cần phải nở.
สิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
Nhưng mà không có giới hạn.
มันไม่ใช่ว่าตูมแค่ตูมบาน แค่บาน
Không phải chỉ lấy nụ giới hạn là nụ nở,
จิตแค่จิตสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ย
tâm giới hạn là tâm, nó không có hạn.
มัน นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
Nó vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Nó không lấy ngay cả chính cái không lấy.
มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เอง
Nó không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
นั่นแหละจึงเรียกว่าไม่คล้องไม่คาไม่ ติดไม่ขัด
Đó gọi là không vướng, không mắc, không nghi, không chướng ngại.
เอาโอเคละไปเคลื่อนไหวปกกันเองเลยเนาะอันนี้ก็แล้วกัน อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอาโหสีแม้กระทั่งตัวโหสีเองนะทุกกรณีกรรมทุกแค่กรรมลูก
Việc mọi loại
ในโลกธาตุสังสารวัฏตั้งแต่เวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก
có phạm vi
เขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมของทุกหมู่ทุกเหล่าชั้นภูมิลูก
trong mọi tầng,
ทุกกรณีกรรมประเภทกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง
mọi loại việc, mọi trường hợp
อโหส
mọi.
ิ อโหสิ อโหสิ